สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเจ๊ก็จะนำคลิปของอั้มพัชราภาที่ไปทำบุญใหญ่มาฝากนะคะ อยากจะให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญกับอั้มพัชราภา พี่เอสุปชัยแล้วก็คุณพกด้วยนะ สาธุสาธุสาธุ การทำบุญร่วมกับเพื่อนๆครั้งนี้ อั้มพัชราภาก็ได้เป็นประธานในการเททองหล่อพระนอนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ